วันนี้พ่อหมู มาชวนกิน Bow ครัวซองต์ดับเบิลชีสช็อกโกแลต จากเซเว่น 32 บาท จะมาลองกินดู ว่าเป็นไง มากินกันเลยเสียเวลา รสชาติเป็นยังไง ครัวซองต์ดับเบิลช็อกโกแลต แกะไม่เป็นก็แกะกันอย่างเงี้ยแหละ หน้าตา เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอามาทางดุ้นเลย เอาเลยนะ กินแล้วนะ ข้างในไม่ใช่ ใช่ช็อกโกแลตเยิ้มๆเลย งานนี้เละเทะเละเทะ ไส้ทะลักไส้ทะลัก บอกเลย ช็อกโกแลตทะลักเลยอ่ะ double จริงๆ ถือว่าอร่อยนะ มีช็อกโกแลต ไม่รู้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเลมอนหรืออะไรก็ไม่รู้ ใครรู้จักก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะ พ่อหมูไม่รู้จักหรอก กินอย่างเดียวแหละ <laughs> อร่อย สำหรับพ่อหมูนะ อร่อย คุ้มราคา คุ้มราคาเลย คุ้มราคามาก อันนี้เป็นความคิดเห็นของพ่อหมูคนเดียวนะ ถ้าเพื่อนๆอยากลอง ไปดูที่เซเว่นเลยว่ามีขายไหม Bow ครัวซอง ดับเบิลช็อกโกแลต30 กว่าบาท ประมาณนี้แหละ แม่หมูซื้อมาให้ หมดแล้ว ช็อกโกแลตทะลักจะสะใจเลยอ่ะ เดี๋ยวดูคลิปหน้า มีอะไรมากินให้ดูอีกเล็กๆน้อยๆก็มากินให้ดูหมดแหละ จะได้ไม่ข้ามของอร่อยๆได้ไม่หลุดไป มาแนะนำกัน พ่อหมูไปแล้วนะ บ๊ายบาย